สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่กำลังเห็นอยู่หน้าจอนี้นะครับ เป็นกล่อง INFOSAT Simple Box สี่ Premium นะครับ เวอร์ชั่น สองศูนย์เก้า นะครับ ในระบบ C Band จานตะแกรงนะครับ หลังจากที่ OTA เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ช่องต่างๆเนี่ยจะดูไม่ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับที่หน้าจอเนี่ยนะครับ ที่ใต้หน้าจอเล็กนะครับ มีเลขห้าเรียงเป็นตับเลยนะครับ ค่า Audio Video พี ซี อาร์ พี ไอ ดี ถูกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็รหัสต่างๆก็ถูกเปลี่ยนด้วยนะครับทำให้ดูไม่ได้เลยนะครับ คราวนี้ผมจะมีวิธีที่จะทำให้กลับมาดูได้โดยการเปลี่ยนค่า Video Audio พี ซี อาร์ พี ไอ ดี แล้วก็ป้อนค่า BISSKEY เข้าไปนะครับ ซึ่งดูได้เป็น สิบ ช่องนะครับ เพราะว่าเมนู Key สามารถป้อนได้ สิบ ช่องนะครับ คือถ้าเป็นการ OTA เวอร์ชันสองศูนย์เก้า หรือไม่ก็เวอร์ชันหนึ่งแปดสี่ นะครับ ของกล่องบางกล่องนะครับของ INFOSAT เนี่ยอาการจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ วิธีแก้ไขเดี๋ยวตามมาดูนะครับ ว่าจะแก้ไขยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ดูไม่ได้เลยนะครับครับ ผมกดเมนูเพื่อออกไปก่อนนะครับ ผมกดเมนูอีกครั้งนะครับ ไปที่คำว่าเพิ่มช่องใหม่นะครับกดโอเคครับ ผมจะลบ transponder ที่ไม่มีสัญญาณออกไปก่อนนะครับ เพื่อให้ช่องต่างๆที่เป็นขยะออกไปนะครับนี่มีสัญญาณผมขยับไปที่ลบนะครับโอเคครับ อันนี้มีไม่ลบนะครับ ไม่มีลบนะครับ ไม่มีลบนะครับ นี่มีไม่ลบนะครับ กดโอเคที่ลบ แล้วก็ขยับที่ตกลงกดโอเคครับ โอเค ขยับที่ตกลงกดโอเคครับ โอเค ขยับที่ตกลงกดโอเคครับ ตอนนี้มีทั้งหมดแปด transponder นะครับที่มีสัญญาณนะครับ ผมกดเมนูเพื่อออกไปก่อนนะครับ ไปดูช่องต่างๆนะครับ ตอนนี้ผมจะลบช่องทั้งหมดออกก่อนนะครับ เพราะว่าถึงเราจะป้อนรหัสไปก็จะดูไม่ได้เห็นไหมครับ ที่ใต้หน้าจอเล็กนะครับ ห้าห้าห้า เรียงเป็นตับนะครับ ค่าวิดีโอ Audio พี ซี อาร์ พี ไอ ดี ถูกลบนะครับ ถูกเปลี่ยนค่านะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องลบออกให้หมดก่อนนะครับ กด ห้า นะครับ รหัส ศูนย์ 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 เห็นไหมครับ จะมีกากบาทอยู่ทุกช่องเลยนะครับ ผมกดโอเคเพื่อลบช่องต่างๆออกนะครับเขาถามว่าจะบันทึกไหมขยับแถบเหลืองไว้ที่ตกลงนะครับ กดโอเคครับ ตอนนี้ไม่มีช่องเลยนะครับ ผมกดเมนูอีกทีนะครับ ไปที่เพิ่มช่องใหม่นะครับ กดโอเคครับ ไปหาช่องทีวีดิจิตอลก่อนนะครับ อันนี้ทีวีดิจิตอลนะครับ กดค้นหาแบบทั้งหมดเลยนะครับ กดโอเคครับ กดโอเคทีนะครับ ไปที่ สามเก้าสองศูนย์ นะครับ อันนี้ก็เป็นความถี่ของทีวีดิจิตอลเหมือนกันนะครับ ขยับไปที่ทั้งหมดแล้วกดโอเคครับ จูนสองความถี่นี้ก่อนนะครับ กดเมนูเพื่อออกไปก่อนนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ช่องนะครับ แต่ยังดูไม่ได้นะครับ ดูได้เป็นบางช่องที่มีรหัสค้างอยู่นะครับ อันนี้ที่ดูได้เพราะว่าไม่ได้เข้ารหัสนะครับ เห็นสังเกตดูนะครับ ไม่มีอักษรดอลลาร์อยู่หน้าช่องแสดงว่าส่งแบบไม่เข้ารหัสนะครับ ไม่ว่ากล่องไหนก็จะดูได้นะครับ ถ้าไม่เข้ารหัส คราวนี้ผมจะทำการป้อนค่า BISSKEY นะครับ เพื่อให้ดูช่องที่ดูไม่ได้กลับมาดูได้ใหม่นะครับ คือตอนนี้เราอยู่ที่ช่อง พี พี ที วี นะครับ ความถี่ สาม เจ็ดหกศูนย์ นะครับ ค่าวิดีโอ พี ไอ ดี Audio พี ไอ ดี และ พี ซี อาร์ พี ไอ ดี หลังจากที่เราจูนมาใหม่ก็จะเป็นค่าใหม่นะครับ ค่าที่ดาวเทียมส่งมานะครับ เพราะฉะนั้นค่าต่างๆเหล่านี้นะครับ ผมจะโพสต์ไว้ที่คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นะครับ แล้วก็ใต้คำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะครับ ไปดูได้เลยนะครับ การที่จะป้อนค่าความถี่แล้วก็ค่า เอส ไอ ดี แล้วก็ค่า BISSKEY เนี่ยต้องให้ตรงตามค่าวิดีโอ Audio พี ซี อาร์ พี ไอ ดี ด้วยนะครับ ไม่เช่นนั้นจะดูไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมจะกดเมนูไปก่อนนะครับ กดเมนูอีกทีนะครับ ไปที่ Key Edit นะครับ กดโอเคครับ ตอนนี้ผมจะป้อนค่า BISSKEY ของช่อง พี พี ที วี นะครับ ความถี่ของช่อง พี พี ที วี ก็คือ สามเจ็ดหกศูนย์ นะครับ ผมกด หนึ่ง เพื่อป้อนความถี่นะครับ กด Exit ที่รีโมทนะครับ เพื่อลบค่า ศูนย์ศูนย์ ออกนะครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็ใส่ความถี่ของ พี พี ที วี นะครับ สามเจ็ดหกศูนย์ นะครับ ผมกด สาม ที่รีโมท กด เจ็ด ที่รีโมท กด หก ที่รีโมท กด ศูนย์ ที่รีโมท แล้วผมขยับแถบเหลืองไปที่ตกลงนะครับ กดโอเคครับ ตอนนี้ความถี่ของช่อง พี พี ที วี ไปอยู่ในเมนู Key Edit แล้วนะครับ แล้วก็ผมจะป้อนค่า เอส ไอ ดี ของช่อง พี พี ที วี นะครับ กด สอง นะครับ กด Exit ที่รีโมทเพื่อลบค่า ศูนย์ศูนย์ ออกนะครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็ค่า เอส ไอ ดี ของช่อง พี พี ที วี คือ สอง บี ดี นะครับผมกด สอง ที่รีโมท ขยับแถบเหลืองไปที่ B กดโอเค ขยับแถบเหลืองไปที่ D กดโอเค ขยับแถบเหลืองไปที่ตกลง กดโอเค แล้วก็ผมจะป้อนค่า BISSKEY นะครับ กดเลข สาม นะครับ กดปุ่ม Exit ที่รีโมทค้างไว้นะครับ เพื่อให้ศูนย์ลบออกไปหมดเลยครับ แล้วก็ผมจะป้อนรหัส BISSKEY ของช่อง พี พี ที วี นะครับ รหัส BISSKEY ของช่อง พี พี ที วี ก็คือ สามสอง เอฟ เอฟ เก้า ผมกด สาม ที่รีโมท กด สอง ที่รีโมท ขยับแถบเหลืองไปที่ F กด F สอง ครั้ง กดโอเค สอง ครั้งนะครับ แล้วก็กด เก้า ที่รีโมท ตามด้วย E C F A ไปแถบเหลืองไปที่ E กดโอเค ไปที่ C กดโอเค ไปที่ F กดโอเค ไปที่ A กดโอเค ตามด้วย เจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่ กด เจ็ด ที่รีโมท กด หนึ่ง กด หนึ่ง กด สี่ ที่รีโมท แล้วก็ตามด้วย เอ ศูนย์สอง ไปที่ A กดโอเค กด ศูนย์ ที่รีโมท กด สอง ที่รีโมท ตรวจสอบความถูกต้องไปที่ตกลง ขยับแถบไปที่ตกลงกดโอเคครับ ผมกดเมนูเพื่อออกไปก่อนนะครับ ดูว่าดูได้หรือยังครับ ดูได้แล้วนะครับ พี พี ที วี นะครับ ต่อไปผมจะป้อนช่อง เจ็ด นะครับ สังเกตดูที่หน้าจอเล็กนะครับ ความถี่ก็คือ สามเก้าสองศูนย์ นะครับ ส่วนค่าวิดีโอ Audio พี ซี อาร์ พี ไอ ดี สองหนึ่งเจ็ด แล้วก็ หนึ่งหนึ่งเจ็ด แล้วก็ สองหนึ่งเจ็ด นะครับ ซึ่งต้องดูค่าตรงกับค่านี้นะครับ ผมกดเมนูเพื่อออกไป กดเมนูอีกทีนะครับ ไปที่ Key Edit กดโอเคครับ ขยับแถบเหลืองไปที่ ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ กด หนึ่ง เพื่อใส่ความถี่นะครับ กด Exit เพื่อลบศูนย์ออกไปก่อนนะครับ ความถี่ของช่อง เจ็ด ก็คือ สามเก้าสองศูนย์ นะครับ กด สาม ที่รีโมท กด เก้า ที่รีโมท กด สอง ที่รีโมท กด ศูนย์ ที่รีโมท ขยับแถบเหลืองที่ตกลงกดโอเคครับ ต่อไปผมจะป้อนค่า เอส ไอ ดี ของช่อง เจ็ด นะครับ กด สอง นะครับ กด Exit เพื่อลบค่า ศูนย์ศูนย์ ออกก่อนนะครับ ค่า เอส ไอ ดี ของช่อง เจ็ด ก็คือ สองหกเก้า นะครับ กด สอง ที่รีโมท กด หก ที่รีโมท กด เก้า ที่รีโมท ถูกต้องและขยับแถบเหลืองที่ตกลง กดโอเคครับ กด สาม ที่รีโมท เพื่อป้อนค่า BISSKEY นะครับ กด exit ค้างไว้เพื่อลบศูนย์ศูนย์ออกนะครับ ค่า BISSKEY ของช่อง เจ็ด ก็คือ C แปด เก้า แปด แปด ขยับแถบไปที่ C กดโอเค กด แปด ที่รีโมท กด เก้า ที่รีโมท กด แปด ที่รีโมท กด แปด ที่รีโมท ตามด้วย สอง อี สอง แปด กด สอง ที่รีโมท กด E ที่รีโมท กด สอง แปด ที่รีโมท สอง แปด ตามด้วย เอ บี เจ็ด เจ็ด หก ขยับแถบเหลืองไปที่ A กดโอเค ขยับแถบเหลืองไปที่ B กดโอเค กด เจ็ด เจ็ด แล้วก็ หก ที่รีโมทนะครับ ตามด้วย บี เจ็ด ให้แถบเหลืองไปที่ B กดโอเค กด เจ็ด ที่รีโมท ขยับแถบเหลืองไปที่ตกลงกดโอเคครับ กดเมนูเพื่อออกไปนะครับ ดูว่าดูได้ยังครับ ดูได้แล้วนะครับ ตอนนี้ดูได้ สอง ช่องแล้วนะครับ แต่ว่าเราสามารถป้อนค่า BISSKEY ได้แค่ สิบ ช่องนะครับ อาจจะดูช่องไหนก็ป้อนค่านั้นเข้าไปนะครับ ให้ดูได้ต้องสละบางช่องเพื่อให้ดูได้แค่ สิบ ช่องนะครับ ต่อไปนี้ผมจะป้อนให้เสร็จแล้วก็จะออกมาดูว่าดูได้หรือเปล่าครับ ก่อนอื่นผมจะลบช่องที่ไม่ใช่ช่องทีวีดิจิตอลออกไปก่อนนะครับ ผมกดหนึ่งนะครับ รหัส ศูนย์ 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 กากบาทเอาช่องที่เราจะลบออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ช่องดิจิตอลผมจะลบออกไปก่อนนะครับ กดหนึ่ง กดหนึ่ง เก็บไว้เฉพาะช่องทีวีดิจิตอลนะครับ ช่องที่เราไม่ต้องการก็กดหนึ่งเพื่อมีเครื่องหมายกากบาทนะครับ เสร็จแล้วกดเมนูเพื่อรับค่านะครับ ก็ถามว่าจะตกลงจะบันทึกไหมขยับแถบเหลืองที่ตกลงกดโอเคครับ ตอนนี้เหลือเฉพาะช่องทีวีดิจิตอลนะครับ สิบเจ็ด ช่องนะครับ แล้วก็ผมจะไปป้อนค่า BISSKEY ที่เหลือนะครับ ที่เหลืออีกแปดช่องนะครับ หลังจากป้อนเสร็จก็จะมาดูกันว่าช่องทีวีดิจิตอลจะดูได้กี่ช่องครับครับ ผมป้อนช่องต่างๆ ป้อนค่า Key Edit ของช่องต่างๆ ไปแล้ว เก้า ช่องนะครับ ยังเหลือช่องสุดท้ายนะครับ ช่อง สิบ ไปดูก่อนนะครับว่าดูได้แล้วยังครับ เก้า ช่อง กดเมนูเพื่อออกไปนะครับ ตอนนี้ช่องที่ป้อนและดูได้ก็มีช่อง พี พี ที วี นะครับ จี เอ็ม ช่อง แปด ช่องโมโนนะครับ ทู โฟร์ ยู ยังไม่ได้ป้อนนะครับ Workpoint ยังไม่ได้ป้อนนะครับ Nation ก็ไม่ป้อน ช่องวันป้อนไปแล้วนะครับ ไทยรัฐป้อนไปแล้วนะครับ สาม เอส ดี ป้อนไปแล้วนะครับ อมรินทร์ป้อนไปแล้วนะครับ ช่อง เจ็ด ป้อนไปแล้วนะครับ ตอนนี้ยังเหลือช่องเดียวนะครับ ผมป้อนช่อง Workpoint ก็แล้วกันนะครับ ป้อนช่องนี้นะครับ กดเมนูเพื่อออกไปก่อนนะครับ ไปที่ Key Edit กดโอเคครับ ไปที่ช่องสุดท้ายนะครับ กด หนึ่ง เพื่อป้อนความถี่ของช่อง Workpoint นะครับ ความถี่ของช่อง Workpoint กด หนึ่ง นะครับ กด Exit ที่รีโมทเพื่อลบ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ความถี่ของช่อง Workpoint ก็คือ สามเก้าสองศูนย์ นะครับ ผมกด สาม ที่รีโมท กด เก้า ที่รีโมท กด สอง ที่รีโมท กด ศูนย์ นะครับ ไปที่ตกลงนะครับ กด สอง เพื่อป้อนค่า เอส ไอ ดี นะครับ กด Exit ที่รีโมทเพื่อลบศูนย์ออกนะครับ ค่า เอส ไอ ดี ของช่อง Workpoint ก็คือ ยี่สิบห้า อี นะครับ ผมกด สอง กด ห้า แล้วก็ขยับแถบเหลืองไปที่ E กดตกลงครับ ขยับไปที่ตกลงกดโอเคครับ ผมกด สาม เพื่อป้อนค่า BISSKEY นะครับ กด Exit ที่รีโมทเพื่อลบค่า ศูนย์ ศูนย์ ออกนะครับ กดค้างไว้นะครับ ค่า BISSKEY ของช่อง Workpoint ก็คือ สอง เจ็ด อี สอง สี่ ผมกด สอง ผมกด เจ็ด ขยับแถบเหลืองไปที่ E กดโอเค กด สอง กด สี่ ตามด้วย A ห้าสามหก A ขยับแถบเหลืองไปที่ A กด ห้า กด สาม กด หก ให้แถบเหลืองไปอยู่ที่ A แล้วก็กดโอเคตามด้วย หก เอฟ ดี ศูนย์ กด หก ขยับแถบเหลืองไปที่ F ขยับแถบเหลืองไปที่ D กด ศูนย์ ที่รีโมทแล้วก็ตามด้วย เอ เก้า นะครับขยับแถบเหลืองไปที่ A แล้วก็กด เก้า ที่รีโมทขยับแถบเหลืองไปที่ตกลงกดโอเคกดเมนูเพื่อออกไปดูว่าดูได้หรือยังครับกดเมนูนะครับดูได้แล้วนะครับสรุปว่าตอนนี้ดูได้สิบช่องส่วนช่องอื่นๆที่ไม่ได้ป้อนไว้เนี่ยผมจะทิ้งไว้ตรงนี้นะครับเผื่อว่าท่านอยากจะดูก็จะได้ไปเปลี่ยนค่า Key Edit นะครับต้องสละบางช่องที่ดูได้เพื่อมาเปลี่ยนสมมติว่าเราจะดูช่อง ทู โฟร์ ยู ก็ต้องไปป้อนค่า BISSKEY เป็นของช่อง ทู โฟร์ ยู แล้วก็ต้องสละบางช่องออกนะครับต่อไปผมก็จะกดเมนูออกไปก่อนนะครับไปที่เพิ่มช่องใหม่นะครับเมื่อกี้เราเราจะต้องจูนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับดูว่าช่องไหนที่มีรหัสค้างที่ดูได้ก็จะเอาจะเก็บไว้นะครับทั้งหมดเลยนะครับกดเมนูนะครับกดเมนูไปที่ค้นหาอัตโนมัตินะครับหาที่ค้นหาอัตโนมัติกดโอเคไปที่ค้นหาทั้งหมดเลยนะครับคือหลังจากที่ค้นหาเสร็จเนี่ยช่องที่ไม่ได้เข้ารหัสก็จะดูได้นะครับส่วนช่องที่เข้ารหัสถ้ามีรหัสค้างอยู่ในกล่องก็จะดูได้เช่นกันนะครับหลังจากจูนเสร็จก็มาดูว่าจะดูได้ทั้งหมดกี่ช่องครับจูนเสร็จแล้วนะครับกดเมนูเพื่อออกไปก่อนนะครับตอนนี้มีทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่ช่องนะครับเช็คจากข้างหลังนะครับอันนี้ไม่เข้ารหัสส่งแบบฟรีดูได้นะครับผมกดอันไหนดูไม่ได้ผมจะเอาออกนะครับอันนี้ดูไม่ได้มีรหัสนะครับผมกดหนึ่งเพื่อลบรหัสศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ผมกดหนึ่งก็จะมีกากบาทเพื่อลบนะครับขยับขึ้นขึ้นไปนะครับอันนี้ลบนะครับกดหนึ่งนะครับไม่มีรหัสผมกดหนึ่งเพื่อลบนะครับอันนี้ดูได้นะครับดูไม่ได้ผมลบออกนะครับถ้าชัยโยมีรหัสค้างนะครับจะเอากากบาทออกลบหนึ่งซ้ำนะครับมีรหัสลบออกอันนี้ดูได้นะครับส่งแบบฟรีดูได้นะครับไม่มีอักษรดอลลาร์หน้าช่องนะครับ เจ เค ดูไม่ได้ลบออกนะครับนี่ดูได้นะครับดูไม่ได้กดหนึ่งเพื่อลบออกนะครับให้มีกากบาทนะครับช่องบูมเมอแรงนะครับก็ดูไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าท่านจะดูท่านก็ไปป้อน BISSKEY นะครับที่เมนู Key Edit นะครับแต่ต้องสละบางช่องที่ป้อนไปแล้วนะครับตอนนี้ผมไม่ลบนะครับเก็บไว้เผื่อลูกหลานจะดูนะครับช่องการ์ตูนนี้ก็ช่องการ์ตูนเหมือนกันนะครับผมออกนะครับเผื่อจะดูก็ท่านก็ไปดูค่า BISSKEY แล้วก็ค่าความถี่ช่องแล้วก็ค่าวิดีโอ audio พี ซี อาร์ PID ที่คอมเมนต์แรกที่ผมตรึงไว้นะครับผมจะโพสต์ไว้แล้วก็ไปดูค่าค่า BISSKEY อีกที่หนึ่งที่ผมโพสต์ไว้ก็คือที่คำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะครับไปดูได้เลยนะครับอันนี้มีรหัสค้างนะครับมีรหัสค้างก็ดูได้นะครับกดเมนูเพื่อรับค่านะครับเขาถามจะบันทึกไหมให้แท็บเล็ตที่ตกลงกดโอเคครับช่องที่กากบาทก็จะหายไปเลยนะครับตอนนี้มันมีทั้งหมดห้าสิบห้าช่องนะครับช่องที่ดูได้แล้วก็มีบางช่องที่อย่างเช่นบูมเมอแรงเนี่ยถ้าจะดูก็ต้องไปป้อน รหัสที่เมนู Key Edit นะครับดูได้ครับตอนนี้มีรหัสค้างอยู่นะหลังจากที่เสร็จเรียบร้อยนะครับก็อย่าลืมไปปิดค่า โอ ที เอ นะครับกดเมนูนะครับไปที่การตั้งค่า โอ ที เอ นะครับรหัส ศูนย์ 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 นะครับต้องไปปิดนะครับถ้าเราไม่ปิดอ่ะวันดีคืนดีถ้าระบบก็อยากให้เราซื้อกล่องในระบบ เอส ดี เนี่ยก็อาจจะส่งการ โอ ที เอ มาแล้วก็จะใส่ข้อมูลเพื่อระเบิดกล่องของเราแล้วก็กล่องก็จะมืดอีกนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันไว้ก่อนนะครับต้องปิดไว้นะครับขยับที่ไปด้านขวานะครับเพื่อปิดไว้นะครับแล้วก็กดเมนูเพื่อรับค่านะครับกดอย่างอื่นไม่รับค่านะกดเมนูนะครับกดโอเคนะครับเพื่อไปดูว่ารับค่าหรือยังครับรหัส ศูนย์ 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 ตอนนี้เราปิดเรียบร้อยแล้วนะครับกดเมนูออกไปนะครับก็ดูได้ประมาณ ห้าสิบ กว่าช่องนะครับส่วนค่า BISSKEY ค่า เอส ไอ ดี ค่า Video Audio พี ซี อาร์ พี ไอ ดี เนี่ยผมจะโพสต์ไว้ที่คอมเมนต์แรกคอมเมนต์แรกแล้วก็ผมจะปักหมุดไว้นะครับแล้วก็ที่คำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะครับ ไปดูได้เลยนะครับว่าจะดูช่องไหนก็ไปป้อนค่า Key Edit นะครับแต่ว่าต้องสละเพราะว่าเรามีสามารถป้อนค่าได้แค่สิบช่องแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าถ้ามีเงินมีทองมากพอก็ไปซื้อกล่องในระบบ เอช ดี High Definition มาใช้ก็ได้นะครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ถ้าท่านชอบคลิปนี้โปรดกด ไลค์ ถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์กับคนที่ท่านรักและคนที่ท่านหวังดีโปรดกด แชร์ และถ้าท่านคิดว่าช่องนี้พอมีประโยชน์กับชีวิตท่านบ้างโปรดกดติดตามได้เลยนะครับ